สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้ำปั๊มฟิชชิ่งครับผมนะครับวันนี้จะมารีวิวเหยื่อฟ้าลั่นนะครับของบายน้าตุ้มนะครับ gnf นะครับ นี่ครับตัวแพ็กเกจนะครับเรามาดูตัวแพ็กเกจก่อนเลยนะครับ ตัวแพ็กเกจก็มี มีอะไร มีลายเซ็นเหรอ อืมน่าจะมีลายเซ็นนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์เราสามารถนะครับถ้าใครจะเอาตัวนี้เราลอกได้นะครับเพราะเป็นสติ๊กเกอร์ นะครับเป็นสติ๊กเกอร์ นะครับ นี่เรามีการต้องการการติดต่อ Facebook ไลน์ แล้วก็อะไร YouTube นะครับ แล้วก็สแกนนะครับอืม นี่ ซองนึงครับแต่มันจุอยู่ที่ประมาณหกตัวนะอ่าอันนี้ผมสั่งเป็นสีละสีละตัวนะครับ แพ็กเกจหนึ่งจะมีหกตัวนะครับตัวเบ็ด ตัวหนึ่งนะครับดูเบ็ดกิโอ ครับก็เลยซองเลยจะมาแถมตัวเบ็ดให้ตัวหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเปิดซองแล้วผม อืมแกะ แกะอืม ครับแกะมาเราจะเจอ
Wow.
เหยื่อนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับอืมเขาเรียกว่าทรงอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ อืมทรงมันเหมือน ไอ้นี่เลยพวกเอเลี่ยนนะครับพวกเอเลี่ยนอะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ตัวยางมีความยืดหยุ่นนะครับ อ่ะตัวตัวตัวต่อไปแล้วครับผม ต่อไปสีชมพูนะครับผม อืมหวานแหววเลยตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ตีเข้าซุ้มยัดซุ้ม ตียังไงก็ได้ มีตัวเป็นโดนครับผม นะครับนี่ ดูยางครับผม เดี๋ยวต่อไปครับผมเป็นสีเขียว อ่อนนะครับสีเขียวอ่อน นี่สีเขียวไม่แพ้ผมกันนะครับเพราะสีโปรดเลย นะครับอืม สวยเลยนะครับ อืม ความ แบบ ล่อตาล่อใจปลาเลยนะครับต่อไปครับผม เป็นสี <coughs> สีอะไรเอ่ยสี เหลืองนะครับผมเหมือนสีเขียวแต่เป็นสีเหลืองนะครับ อืมเหลืองครับ อืมที่ผมชอบนะครับก็มีนี่ครับ เป็นสี เหลืองกับเขียวแล้วก็ส้มนะครับส้มอยู่ข้างในยังไม่ออกมานะครับผมเออ ทีนี้ชอบเลยนะครับผม ต่อไปก็เป็นสีส้มนะครับผม นี่ นี่ครับผมสีส้มนะครับผม นี่สีส้มนี่แบบสะท้อนตาเลยนะฮะตาทับบอดอืม นะครับผม นี่ ดูยางครับผม ต่อไปสีน้ำตาลนะครับผมจะเหมือนสีดำหน่อย นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ สีน้ำตาลมันเหมือนสีดำนะครับ เพราะในกล้องอ่ะมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ อืมอันนี้ มือซ้ายเนี่ย เรา มือซ้ายผมนะครับ อยู่สีดำแล้วมือขวาผมอ่ะสีน้ำตาลนะครับ อืมแฟลชให้ดูก็ได้นะครับ แต่มันก็เหมือนสีดำอะครับแต่ที่จริงมันเป็นสีน้ำตาลนะที่ผมถืออยู่ นะครับนี่ตัวเบ็ดครับผม เป็นตัวเบ็ด ห้า โอ นะครับ ของค่าย gnf นะครับ มีความคมนะครับ เดี๋ยววิธีสอนการเกี่ยวนะครับ เป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม เพราะ อี พี นี้ ขี้เกียจตัดต่อนะครับ หยอกหยอกหยอกครับผม นี่เป็นตัวเบ็ด ห้า โอ นะครับ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด เอ้ย เก้าจุดห้า กรัมนะครับ รวมตะขอแล้วอยู่ประมาณ เก้าจุด เจ็ด กรัมนะครับ นี่ใส่ตัวเบ็ดนี้นะครับ คือ เก้าจุดเจ็ด กรัม แล้วตัวเหยื่อธรรมดานะครับ เก้าจุดห้า กรัม ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า นิ้ว อ่า นะครับ สามจุดห้า นิ้วนะครับ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ที่จะต้มออกมาก็ออกมาได้กี่ปีแล้ว นานนะครับ สวยเลยนะครับผม เนี่ยก็เป็นเหยื่อหน้าตาฟ้ารั่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับผม ก่อนต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้าปั๊มฟิชชิ่งนะครับ อ้าว อย่าลืมบอก jerkbait นะครับ นี่ครับ เราตัดขาออกนะครับ ตัดขาออกก่อนนะ อ่า ตัดขาออก นี่ครับ ถ้าเป็นแนว jerkbait นะ เราตัดขาออกได้เลยนะครับ ตัดขาสองข้างนี่ครับ ออกไปเลยนะครับผม เป็นแนว jerkbait ก็สำหรับคลิปนี้ไปนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม